คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นแนว PWP X Omega Verse คืออะไรอะ PWP คืออะไรอะ คืออะไรไม่รู้นะครับ ไม่ได้ถาม ทุยเสียงหลงเอวแนวอะไรไม่รู้นะครับ ก็ลองฟังกันไปแล้วกัน เป็นนิยายเรื่องยาวที่ให้อารมณ์เหมือนเรื่องสั้น 2-3 ตอนจบ แต่สวมบทบาทโดยตัวละครเดียวกัน บทพูดจะออกพรๆบิวบิวบิว dirty talk อ๋อ พอจะ get แล้ว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ผมไม่รู้ทุกคนเข้าใจหรือเปล่านะ ก็คือ ก็จะประมาณว่าพระเอกกับนางเอกคู่เดิมอะแต่แสดงหลายเรื่องอะประมาณนั้นนะ get ป่ะ พอจะ get ยัง น่าจะใช่นะ <laughs> ผมเข้าใจถูกใช่ไหม Top Secret X ความลับสุดยอด X ของสามีภรรยาคู่หนึ่งที่คบกันมา 7 ปีจนความรักจืดจางเลยต้องเพิ่มรสชาติของชีวิตด้วยการ roleplay การเล่นบทบาทสมมุติและคอสเพลย์การแต่งกายพร้อมเล่นบทบาทสมมุติ เพื่อความตื่นเต้นเร้าใจ ซึ่งพอลองแล้วสามีของเขาก็เปลี่ยนไปจากเย็นชาไร้อารมณ์ก็กลายเป็นดิบเถื่อนดุดันราวกับว่าเป็นคนละคน หมอว่าคุณอาจจะเป็นโรคร้าย ไม่มีทางรักษาให้หายขาด แล้วผมจะตายไหม มีผมอยู่คุณไม่ตายแน่นอน ถ้าหากโรคกำเริบเมื่อไหร่ ก็ให้รีบมาหาหมอ เดี๋ยวหมอจะฉีดยาระงับอาการชั่วคราวให้เอง บอกมาว่ารหัสแฟลชไดรฟ์คืออะไร ฉันถึงจะให้นายเสร็จ ก็ถ้าอมได้ถูกใจ ผมจะให้รหัสคุณ2 ตัว ดีเลย ในที่สุด ฉันก็จะได้แสดงความสามารถที่แสนภูมิใจสักที ฉายาตำรวจฝีปากอันดับหนึ่ง ไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยหรอกนะ เล่นยั่วกันซะขนาดนี้ เห็นที่ไอ้คนสวนคนนี้ต้องเปลี่ยนสถานะเป็นผัวคุณหนูแล้วล่ะครับ ไอ้คนชั้นต่ำคิดว่าคนอย่างฉันจะยอมให้นายเป็นผัวหรือไง แล้วที่ร่อนเอวใส่ผมแบบนี้มันหมายความว่ายังไงกันครับคุณหนู โอ้โห นี่แค่แนะนำเรื่องนี่วันปิวมากเลยนะรู้เปล่า <laughs> คุณ sameejaejung บอกว่า NC เยอะมากก็ต้องข้ามกันไปนะ ทุกคนก็ไปอ่านเอาเองนะครับ ถ้าตรงไหนเป็น NC นะครับ เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับ ผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง Top Secret X ความลับสุดยอด X ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E-book ก็ลองติดต่อสอบถามคุณนักเขียน sameejaejung ไปได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ บทนำหมอ X พยาบาล คุณพยาบาล ถ้าคุณยังไม่หยุดมองหน้าผมแบบนี้ ผมจะคิดว่าคุณอยากโดนทำอย่างอื่นมากกว่าตรวจสุขภาพนะครับ คุณหมอ ผมเปล่า ยิ่งคุณปฏิเสธ อาการมันก็ยิ่งชัดนะครับ ผมยอมรับก็ได้ ที่ผมแอบมองคุณหมอบ่อยๆ เพราะไม่แน่ใจว่าตัวเองป่วยเป็นโรคอะไรหรือเปล่า เลยอยากให้คุณหมอช่วยตรวจดูให้หน่อย หมอว่าคุณอาจจะเป็นโรคร้าย ไม่มีทางรักษาให้หายขาด แล้วผมจะตายไหม มีผมอยู่คุณไม่ตายแน่นอน หากโรคกำเริบเมื่อไหร่แล้วก็ ให้รีบมาหาหมอ เดี๋ยวหมอจะฉีดยาระงับอาการชั่วคราวให้เอง ว่ากันว่าความสัมพันธ์ของคู่รักมักจะมีอาถรรพ์ในปีที่7ปีที่แล้วคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง หรือแม้กระทั่งพ่อกับแม่ยังแอบเตือนเรื่องนี้ ในตอนนั้นจินนะทำเพียงหัวเราะและบอกว่าเป็นเรื่องงมงายไร้สาระ แต่ขณะนี้ในมือของเขากำลังถือใบหย่ายืนอยู่หน้าห้องทำงานของแทนทัศน์ ผู้เป็นสามี ถึงแม้จะรู้สึกจุกในอกจนอยากจะร้องไห้ แต่ถ้าจะให้ใช้ชีวิตคู่แบบนี้ต่อไปอีกเขาก็ทนไม่ไหว ดังนั้นหลังจากที่สูดหายใจเข้าออกลึกๆ ฝ่ามือขาวจึงกำแน่นแล้วตัดสินใจเคาะประตูที่อยู่ตรงหน้า ก๊อกก๊อกก๊อก นั่นใครครับ เสียงทุ้มต่ำราบเรียบของอัลฟาหนุ่มดังมาจากข้างใน เมื่อก่อนทำไมเขาถึงคิดว่าน้ำเสียงนี้มีเสน่ห์และน่าหลงใหลได้นะ ทั้งที่ความเป็นจริงออกจะเย็นชาถึงขนาดนี้ ฉันจินเองแทน เข้ามาสิ อันที่จริงตอนที่พูดประโยคนี้ น้ำเสียงของแทนทัศน์มีชีวิตชีวาและอ่อนโยนขึ้นหลายส่วน แต่น่าเสียดายที่จินนะกำลังจิตตกเลยไม่รับรู้ ยิ่งบวกกับการเห็นใบหน้านิ่งๆไร้ความรู้สึก แม้ว่าจะหล่อเหลาขนาดไหนก็ทำให้อารมณ์ดิ่งได้อยู่ดี มีธุระด่วนเหรอจิน ปกติคุณแทบไม่เคยมาหาเวลาผมเข้าเวรดึก จะว่าด่วนก็คงด่วนมั้ง นายพอมีเวลาสักครึ่งชั่วโมงไหม ฉันมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยด้วย ได้ ตอนนี้ผมว่างอยู่ คุณนั่งลงก่อนจิน เมื่อได้ยินแบบนั้นขาเรียวยาวก็ก้าวไปนั่งยังเก้าอี้ที่อยู่ตรงข้ามคนพูด ก่อนจะวางใบหย่าที่เซ็นชื่อของเขาเรียบร้อยลงบนโต๊ะ แล้วเลื่อนไปด้านหน้าของผู้ที่เป็นสามี นี่มัน อะไรกันจิน ทันทีที่เห็นว่ากระดาษแผ่นนั้นคืออะไร คิ้วเข้มก็ขมวดมุ่นอย่างไม่เข้าใจ ด้วยความที่แทนทัศน์เป็นคนที่แสดงออกทางความรู้สึกไม่เก่ง สีหน้าที่จินนะเห็นเลยแทบไม่มีอะไรต่างจากปกติ นั่นเลยยิ่งทำให้เขามั่นใจว่าผู้เป็นสามีคงจะหมดรักในตัวเขาแล้วจริงๆ ในอดีตไม่รู้อะไรดลใจให้เขาถูกใจคุณหมอหน้านิ่งอย่างคนตรงหน้านักหนา จึงตามจีบเป็นเดือนๆกว่าจะเจาะกำแพงน้ำแข็งเข้าไปข้างในหัวใจได้ จากนั้นสามีก็ผูกพันธะแล้วก็แต่งงานใช้ชีวิตร่วมกัน จริงอยู่ว่าแทนทัศน์เป็นอัลฟา ยืนเด่นที่รูปร่างหน้าตาดี อาชีพการงานและพื้นฐานครอบครัวก็ดีมาก แต่โอเมก้าอย่างจินนะก็ฮอตจนอยู่ในระดับท็อปเลยนะ ตระกูลของเขาเป็นเจ้าของสำนักงานทนายความ1 ใน 5ของประเทศ เรื่องความรวยไม่ต้องพูดถึง ยิ่งบวกกับใบหน้าสวยงามเย้ายวนกับรูปร่างสะโอดสะอง บรรดาอัลฟาจากทั่วทุกสารทิศต่างก็พากันมาขายขนมจีบจนหัวกระไดไม่แห้ง แต่ก็นะ อะไรที่ได้มาง่ายๆ คงดูไม่ท้าทาย สุดท้ายเขาเลยมาตกหลุมรักคนเย็นชา แถมยังจีบยากจีบเย็นแบบแทนทัศน์ ตลอด7 ปีพวกเราคบกันอย่างราบรื่น อาจจะมีขัดแย้งเรื่องจุกจิกนิดๆหน่อยๆ ตามประสาคนที่อาศัยอยู่ร่วมกัน แต่ก็ไม่เคยทะเลาะกันอย่างรุนแรงเลยสักครั้ง แน่นอนว่าเรื่องนอกกายนอกใจก็ไม่มี ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจที่จะแยกทาง ทั้งที่การยกเลิกพันธะต้องผ่าตัดตรงหลังคอที่ถูกกัดจนมีแผลเป็น แถมมันยังเจ็บมากจนว่ากันว่าเจ็บกว่าการคลอดลูกซะอีก คงเป็นเพราะความรักของพวกเขามันไม่เท่ากันละมั้ง คนหนึ่งหมดรัก แต่อีกคนยังรักเต็มหัวใจ นี่คือใบหย่าไง คุณดูไม่ออกเหรอ ในขณะที่พูด จินนะพยายามทำสีหน้าให้ราบเรียบเลียนแบบแทนทัศน์ แต่มันก็ยากเย็นเหลือเกิน เรื่องนั้นผมรู้ แต่ผมไม่เข้าใจ ฉันเบื่อที่จะต้องใช้ชีวิตคู่แบบนี้ แบบนี้ที่คุณว่ามันคือยังไง ก็ชีวิตคู่ที่มันจืดชืด จืดจาง ไม่มีความรักหลงเหลืออยู่แล้วไงล่ะ ได้ยินแบบนั้นดวงตาดำขลับของอัลฟาหนุ่มก็เบิกกว้าง ริมฝีปากหยับทำท่าจะพูดอะไรออกมา แต่ก็ถูกภรรยาที่กำลังอัดอั้นพูดขัดขึ้นซะก่อน สัปดาห์นี้นายกลับไปนอนที่บ้านกี่ครั้ง ครั้งเดียวซึ่งก็คือเมื่อคืน พอฉันตื่นนายก็ออกไปแล้ว ถ้าหากไม่มาที่นี่ สงสัยวันนี้พวกเราคงไม่ได้คุยกันสักประโยคด้วยซ้ำ คือว่า ตอนเช้ามีเคสฉุกเฉินต้องผ่าตัดด่วน หมอที่อยู่เวรมีไม่พอ ผมที่อยู่ใกล้ที่สุดก็เลยต้องรีบออกมา ผมไม่อยากกวนคุณที่กำลังหลับสบายๆ เลยได้แต่ทิ้งโน้ตเอาไว้ เรื่องนั้นฉันรู้ งานของนายฉันก็เข้าใจ แต่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เป็นแบบนี้ ครึ่งปีนี้ มันเป็นแบบนี้มาตลอด พอได้พูดแล้วก็หยุดไม่ได้ สิ่งที่เก็บเอาไว้ในใจมาเนิ่นนานเลยถูกขุดขึ้นและระบายออกมาจนหมด ครึ่งปีนี้พวกเราไปกินข้าวข้างนอกด้วยกันกี่ครั้งใช้นิ้วยังนับได้เลย ดูหนังก็แค่เรื่องเดียวด้วยซ้ำ แถมยังดูไม่จบอีกต่างหาก เพราะนายบอกว่ามีเคสผ่าตัดต้องรีบออกไป ส่วนเรื่องอย่างว่าเนี่ย อย่าพูดถึงมันเลย ถ้าไม่ใช่เพราะฉันฮีหรือฉันเริ่มก่อน นายก็คงจะไม่กอดฉัน นายหมดรักฉันแล้วใช่ไหมแทน ประโยคสุดท้ายจินนะพูดออกไปพร้อมกับหยาดน้ำตาที่ไหลลงมาอาบสองแก้ม ความรู้สึกในตอนนี้มีทั้งน้อยเนื้อต่ำใจและอัปยศอดสู ภาพที่เห็นทำเอาแทนทัศน์เจ็บแปลบในอก จนต้องรีบลุกขึ้นไปกอดคนรักเอาไว้แนบแน่น ปล่อยนะ นายไม่รักฉันแล้วจะมาสนใจทำไมอีกเล่า ที่นายบอกว่าช่วงนี้โรงพยาบาลขาดแคลนหมอนั่นน่ะ มันก็แค่ข้ออ้างใช่ไหม ฉันรู้หรอกว่านายน่ะเบื่อฉันแล้ว ฝ่ามือเล็กทุบตีที่แผ่นหลังหนา แม้อยากจะทำให้สามีรู้สึกเจ็บอย่างที่ตัวเองกำลังรู้สึก แต่ก็ตัดใจทำไม่ลงอีกจึงออกแรงเพียงแค่น้อยนิดเท่านั้น ไม่ใช่เลยนะจิน ช่วงนี้หมอหลายคนหยุดประท้วงที่ถูกโรงพยาบาลใช้งานหนักเกินไป ผมเลยต้องทำงานแทนเพราะไม่สามารถปล่อยคนไข้ไว้รอความตาย แต่วันนี้ทุกอย่างได้ข้อสรุปแล้ว โรงพยาบาลได้ลดจำนวนการเข้าเวรลงและรับหมอเข้ามาเพิ่ม นี่หมอที่พากันหยุดประท้วงก็เพิ่งกลับเข้ามาทำงาน ตอนนี้ผมถึงมีเวลาว่างคุยกับคุณนี่ไง โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลเอกชน ดังนั้นผู้บริหารกับบุคลากรเลยสามารถคุยและตกลงกันได้โดยตรง ดังนั้นในเมื่อตอนนี้ก็ได้ข้อสรุปที่น่าพอใจ ตั้งแต่พรุ่งนี้เขาก็ไม่ต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำเหมือนช่วงที่ผ่านมาอีกแล้ว นายคิดว่าพูดแค่นี้แล้ว ฉันจะเชื่ออย่างนั้นเหรอ ถึงจะพูดแบบนั้น แต่น้ำตาของจินนะก็เบาลงอย่างเห็นได้ชัด แถมเลิกทุบตีแทนทัศน์เปลี่ยนเป็นกรรมที่ชุดกาวเอาไว้นั่น แล้วผมต้องทำยังไงคุณถึงจะยอมเชื่อล่ะ ตอบฉันมาสิ ถ้านายไม่ได้เบื่อฉัน ยังรักกัน ทำไมนายถึงกอดฉันแค่เวลาฮีกับตอนที่ฉันเริ่มเท่านั้นล่ะ พอลองคิดย้อนดูมันก็ไม่ได้เป็นแค่ช่วงนี้ แต่มันเป็นมาตั้งแต่ที่พวกเราแต่งงานกันแล้ว ฉันลองเอาเรื่องนี้ไปถามพวกเพื่อนว่าเป็นเหมือนกันไหม เลยรู้ว่าอย่างน้อยๆสัปดาห์หนึ่งต้องทำสักครั้ง ยิ่งช่วงคบกันใหม่ๆพวกนั้นทำกันทุกวัน วันละหลายครั้งด้วยซ้ำ นั่นเลยทำให้ฉันเริ่มคิดว่าคู่ของพวกเรามันแปลกไปจากคู่อื่น บางทีนายอาจจะไม่ได้รักฉันตั้งแต่แรก แต่ที่ยอมคบยอมแต่งงาน เป็นเพราะรำคาญที่ฉันตามตื้อ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เลย แทนทัศน์ดันคนในอ้อมกอดออกมา จากนั้นก็คุกเข่าลงแล้วเงยหน้าขึ้นไปสบตากับผู้เป็นภรรยาที่ยังนั่งอยู่บนเก้าอี้ ผมอาจจะเป็นคนพูดไม่เก่ง แสดงความรู้สึกไม่ค่อยเป็น แต่ผมรักคุณจริงๆนะจิน ตั้งแต่วันแรกผมรักคุณยังไง ตอนนี้ก็ยังคงรักอย่างนั้น ไม่เคยรักน้อยลงเลย คำพูดที่ได้ยินทำเอาหัวใจของจินนะที่ตายทั้งเป็นมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง ตอนนี้มันกำลังเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา ส่วนหยาดน้ำตาก็เอ่อคลอจนแทบจะล้นทะลัก แต่นั่นไม่ใช่เพราะทุกข์ตรมเหมือนก่อนหน้านี้ เป็นเพราะกำลังดีใจและมีความสุขต่างหาก นายพูดจริงเหรอ ผมไม่เคยโกหกคุณ ถ้าอย่างนั้นทำไมนายถึงไม่เคยแสดงออกว่าต้องการฉันล่ะ หรือว่าฉันไม่สวย ไม่มีเสน่ห์ ฟีโรโมนก็ไม่หอมเหรอ เปล่าเลยจิน คุณสวยมาก มีเสน่ห์กว่าใคร กลิ่นของคุณก็หอมเย้ายวนจนผมแทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่ที่ผมพยายามหักห้ามใจก็เพราะไม่อยากทำให้คุณเจ็บ ฮะ คิ้วเรียวสวยขมวดมุ่น นี่มันเหตุผลบ้าอะไรกัน ก็วันแต่งงานคุณเจ็บมากจนร้องไห้ไม่ใช่หรือไง เรื่องนั้น มันก็เป็นปกติของครั้งแรกอยู่แล้วนี่นะ ถึงแม้ก่อนจะแต่งงานเขาจะเคยใช้นิ้ว ใช้บ้างตามประสาโอเมก้า แต่ขนาดนิ้วกับเจ้านั่นมันก็ต่างกันตั้งหลายเท่า แต่ครั้งต่อๆมาคุณก็ยังเจ็บอยู่ดี นั่นเพราะนายเว้นช่วงนานเกินไปตั้งหาก ถ้าทำบ่อยๆ ร่างกายของเขาก็คงจะชินจนไม่ต้องเจ็บแทบทุกครั้งแบบนี้ แต่เอาจริงๆ มันก็ไม่ได้เจ็บมากเหมือนครั้งแรก เพียงแค่เจ็บในจังหวะที่เข้าไปเท่านั้น ซึ่งมันก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าสามีเขาบักเอกมาก แต่หลังจากที่ผ่านไปสักหน่อยร่างกายของโอเมก้าก็สามารถปรับตัวได้และไม่รู้สึกเจ็บอีกแล้ว นี่ผม ดวงตาดำขลับเบิกกว้างสีหน้าดูอึ้งและตกใจ คุณหมอที่ถูกยกย่องว่าเก่งไปซะทุกเรื่อง ความจริงแล้วกลับอ่อนหัดเรื่องความรักและชีวิตคู่อย่างน่าขัน แทนทัศสารภาพว่าตั้งแต่วันนั้นก็รู้สึกผิดมาตลอด ตอนที่เห็นน้ำตาของคนที่รักไหลออกมาเป็นสาย หัวใจของเขามันก็เจ็บปวดยิ่งกว่า ดังนั้นตลอดมาถ้าไม่ใช่ช่วงฮีทหรือจินนะไม่เอ่ยปากก่อนเขาเลยไม่อยากทำ ตอนที่ทำก็กัดฟันอดทนเอาเข้าไปข้างในแค่3 ใน 4ส่วนเท่านั้น เดี๋ยวนะ ที่ผ่านมา นายเข้าไม่สุดเหรอ ก็ส่วนใหญ่ตอนที่ผมเข้าไปจนสุดคุณจะบอกว่าจุกตลอด น้ำตาของคุณก็คลอเหมือนจะไหลลงมาด้วย นั่นก็เพราะฉันรู้สึกดีต่างหากเล่า ดวงตากลมโตหลับลง ก่อนที่มือขาวจะยกขึ้นเสยผมอย่างหัวจะปวด แล้วจึงกลับไปสบตากับสามีที่ยังคงนั่งคุกเข่าอยู่ข้างล่าง สีหน้าโง่เง่าซื่อบื้อที่เห็นมันช่างน่าหงุดหงิด แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกเอ็นดูจนหลงรักมากกว่าเดิม ต้องให้ฉันพูดออกมาตรงๆเรื่องไง ยิ่งเข้ามามากๆก็ยิ่งจุก ยิ่งจุกก็ยิ่งออกอากาศไม่ได้ ได้ยินแบบนี้ใบหน้าหล่อเหลาก็กลายเป็นสีแดงจัด แต่เขาก็ไม่ต่างกัน การพูดเรื่องแบบนั้นออกไปตรงๆ จะไม่ให้เขินยังไงไหวล่ะ ก็ถ้าคุณไม่พูดผมก็คงไม่รู้ ที่ผ่านมาไม่รู้ว่าผมเข้าใจเรื่องอะไรผิดไปอีกบ้าง ผมคงเป็นสามีที่ไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหม ขอโทษนะจิน แทนทัศน์ก้มลงอย่างรู้สึกผิด คราวนี้จินนะเลยเป็นฝ่ายโน้มตัวลงไปกอดปลอบ อย่าพูดแบบนั้นเลยแทน นายเป็นสามีที่ดีมาก เป็นฉันเองต่างหากที่ไม่ดี คิดมากเรื่องนู้นเรื่องนี้จนขอหย่ากับนาย ไม่เลยจิน คุณดีมาก ดีที่สุดแล้วล่ะ คำหวานที่ได้ยินทำเอาริมฝีปากบางยกยิ้ม ก่อนที่หลังจากนั้นจะก้มลงไปจูบที่ริมฝีปากหยักของสามี ตลกชะมัด ที่ผ่านมาพวกเราต่างก็พากันคิดเองเออเองอยู่ฝ่ายเดียว พูดแบบนี้แสดงว่าคุณไม่ต้องการหย่ากับผมอีกแล้วใช่ไหม แน่นอนว่าก็ต้องไม่อยู่แล้ว จินนะคลายอ้อมกอดออกมา จากนั้นก็ลุกขึ้นไปหยิบใบหย่าขึ้นมาฉีกทิ้งเป็นสองส่วน เห็นแบบนั้น แทนทัศน์ที่ยิ่งเป็นกังวลจึงถอนหายใจ ก่อนที่จะลุกขึ้นไปกอดภรรยาสุดที่รัก ขอบคุณนะจิน ที่คุณให้โอกาสผมอีกครั้ง ผมสัญญาว่าจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น จะพยายามแสดงความรู้สึกออกมา แล้วก็จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม ความจริงนายที่เป็นนายตอนนี้ก็ดีมากอยู่แล้ว ถ้าจะให้ปรับจริงๆก็มีแค่เรื่องอย่างว่าเรื่องเดียวละมั้ง พูดเองก็เขินเอง แต่ก็ไม่ใช่แค่คนพูดหรอก เพราะคนฟังก็หน้าแดงจัดขึ้นมาอีกครั้งเช่นกัน ผมจะพยายาม คุณต้องการให้ผมทำอะไร ทำแบบไหนบอกมาได้เลย ตอนที่ปรับทุกข์กับเพื่อน พวกนั้นบอกว่าเรื่องอย่างว่าระหว่างสามีภรรยาเป็นเรื่องที่สำคัญมาก มีหลายคู่เลยที่ต้องแยกทางกันเพราะเรื่องนี้ ดังนั้นจึงต้องเพิ่มรสชาติที่จืดจางให้มีรสชาติ นานๆครั้งเลยมักจะเล่น role play การเล่นบทบาทสมมุติ หรือคอสเพลย์การแต่งกายพร้อมเล่นบทบาทสมมุติ เพื่อเพิ่มความตื่นเต้นเร้าใจ นายรู้จักการ role play ไหม อันฟ้าหนุ่มนิ่งเงียบไป สักพักถึงได้เอ่ยปากถามด้วยสีหน้างุนงง ผมไม่ค่อยเข้าใจ มันคือการเล่นบทบาทสมมุติตอนที่มีเรื่องอย่างว่ากันเนี่ย ไม่ถึงขั้นการคอสเพลย์หรอก แต่ผมไม่เคย ผมเล่นไม่เป็น ก็ถ้าเป็นสิแปลก คนเคร่งขรึมจริงจังอย่างแทนทัศขนาดเล่นมุกตลกยังนับครั้งได้ ฉันก็ไม่เคยเหมือนกัน แต่ก็อยากลองสักครั้งไหนว่ายังไง ใบหน้าสวยหวานช้อนดวงตาขึ้นไปมองสามี ก่อนที่จะยกมือสองข้างขึ้นโอบรอบลำคอหนา แล้วเขย่งปลายเท้าขึ้นไปจุ๊บริมฝีปากตรงหน้าเบาๆ ได้ ผมตามใจคุณ แล้วเราจะเริ่มกันยังไง จินนะอยู่คิดแป๊บหนึ่ง นี่เป็นการเริ่มต้น role play ครั้งแรก ถ้างั้นก็เอาแบบเบาๆใกล้ๆตัวหน่อย สามีซื่อบื้อของเขาจะได้เข้าถึงบทบาทได้ง่ายก็แล้วกัน นายหล่อขนาดนี้เป็นอัลฟายีนเด่นด้วย แน่นอนว่าต้องมีพวกหมอด้วยกัน พยาบาล หรือคนไข้หลายคนที่แอบชอบนาย บางคนถึงขั้นเข้ามาจีบโดยไม่สนเลยว่านายจะแต่งงานมีคู่แล้วใช่ไหม ก็มีบ้าง แต่คุณก็รู้ว่าผมไม่สนใจอยู่แล้วหรือว่าคุณหึง แค่ช่วงแรกๆ แต่ตอนนี้ไม่แล้ว ฉันเชื่อใจนาย แต่ฉันอยากให้นายคิดว่าตอนนี้ยังโสด ไม่มีพันธะ และฉันก็เป็นหนึ่งในพวกนั้นคนที่กำลังสนใจนาย คนตรงหน้าดูงุนงงนิดหน่อยแต่สงสัยหนักมาก แล้วยังไงต่อ ฉันอยากให้นายสวมบทบาทคุณหมอจอมหื่นและจัดการมัน ทำฉันทำจนขาสั่น คุณ แทนทัศเบิกตากว้าง เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ยินคำพูดประเภทนี้จากปากคนสุภาพอย่างจินนะ ภรรยาของเขาขนาดคำหยาบคายยังแทบไม่พูดเลยด้วยซ้ำ แน่นอนว่าเขาเองก็เช่นกัน ดังนั้นการที่ได้ยินกับหูเลยรู้สึกตกใจมาก แต่น่าแปลก แทนที่จะไม่ชอบหัวใจของเขากลับเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นขึ้นมาซะเองอย่างนั้น ตอนที่ทำแบบนั้น จะสุภาพไปทำไม ตรงๆหยาบๆสิ มันถึงจะได้อารมณ์น่ะจริงไหม ผม อันฟ้าหนุ่มกลืนน้ำลายเหนียวๆลงคอ สีหน้าเป็นกังวลกลัวๆกล้าๆที่จะพูด ถ้าทางนั้นทำเอาจินนะแอบรู้สึกเสียหน้า แต่พอลองวางมือลงบนแผ่นอกหนา ถึงได้รู้ว่าสามีของเขาหัวใจกำลังเต้นแรงแค่ไหน ความกังวลถึงหายไปตามด้วยริมฝีปากที่ยกยิ้มขึ้นมา ฉันรู้ว่านายกำลังตื่นเต้น อยากรู้อยากลอง เร็วเข้า คิดซะว่าฉันเป็นพยาบาลที่แอบทอดสะพานให้นายมานานแล้ว ได้ยินแบบนี้แทนทักก็สูดหายใจเข้าลึกๆ ตามด้วยการถอนออกมาแล้วคิดว่าจะลองดูสักตั้ง คุณนะ แอบส่งสายตาให้ผมมานานแล้วสินะ พอได้ไหมจิน เอาดิบกว่านี้อีกนิด เอาแต่มองผมแบบนี้ คุณแอบหวังให้ผมทำเรื่องไม่ดีด้วยใช่ไหม ขอแบบลามกลามกดูคุกคามหน่อย นายต้องปลุกสัญชาตญาณดิบของตัวเองขึ้นมา การจะให้คนสุภาพแบบเขาพูดคำพวกนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ในเมื่อเป็นความต้องการของภรรยา แถมลึกๆแล้ว เขาก็รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้น ดังนั้นเปลือกตาจึงปิดลงเพื่อทำสมาธิให้เข้าถึงบทบาท ก่อนที่สักพักดวงตาดำขลับจะลืมขึ้นมา โดยที่แววตาได้เปลี่ยนไปจากเดิม คุณพยาบาล ถ้าคุณยังไม่หยุดมองหน้าผมแบบนี้ ผมจะคิดว่าคุณอยากโดนทำอย่างอื่น มากกว่าตรวจสุขภาพนะครับ คุณหมอ ผมเปล่า ใบหน้าสวยหวานปฏิเสธอย่างเลิกลักท่าทางดูตื่นตระหนกเพราะถูกจับได้ พอเห็นแบบนั้นคิ้วเข้มของแทนทัศน์จึงขมวดมุ่นอย่างงุนงง ส่วนปากก็ตั้งใจจะเอ่ยถาม แต่ก็ถูกภรรยาถลึงตาใส่จนแทบถลน นั่นแหละเขาถึงได้เข้าใจว่าการ role play ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว จึงได้กลับเข้าสู่บทบาทคุณหมอจอมหื่นอีกครั้ง ยิ่งคุณปฏิเสธ อาการมันก็ยิ่งแสดงออกชัดนะคุณจิน ไม่ใช่นะ คุณหมอเข้าใจผิดแล้วผม ด้วยความตื่นตกใจจนไม่รู้จะแก้ตัวยังไง พยาบาลคนงามจึงก้าวถอยหลังไปเรื่อยๆ ตรงข้ามกับคุณหมอที่ค่อยๆย่างสามขุมเข้าไปหา สีหน้าและแววตาในตอนนี้ดูคุกคามหื่นกาม และพร้อมจะขย่ำเขาราวกับเป็นเหยื่ออันโอชะ แต่นั่นก็ทำเอาร่างทั้งร่างถึงกับสั่นเจ้าส่วนนั้นก็ชูชันดันเนื้อผ้าขึ้นมา ตอนนี้จินนะกำลังคึกทั้งที่ไม่ถูกสัมผัสหรือเล้าโลมด้วยซ้ำคุณหมอจะทำอะไร ผมก็จะทำในสิ่งที่คุณคาดหวังมาตลอดไง ตรงนั้นเป็นถึงขนาดนี้แล้ว ยังจะปฏิเสธอยู่อีกเหรอ สายตาคมกริบมองต่ำก่อนจะดันร่างบอบบางไปชิดติดกับโต๊ะที่อยู่ด้านหลัง คุณหมอ จินนะกัดปากร้อง ส่งเสียง ร่างกายของคุณน่ะมันซื่อตรงกับคำพูดอีกนะ ข้างหน้ากับข้างหลังของคุณมันแฉะหมดแล้ว คำพูดที่ได้ยินทำเอาจินนะถึงกับใจสั่น ไหนจะน้ำเสียงแหบพร่ารวมทั้งสายตาอันเร่าร้อน ร่างกายของเขาจึงสั่นระริกจนต้องยอมจำนนอย่างพ่ายแพ้ ผมยอมรับก็ได้ ที่ผมแอบมองคุณหมอบ่อยๆ เพราะไม่แน่ใจว่าตัวเองป่วยเป็นโรคอะไรหรือเปล่า เลยอยากให้คุณหมอช่วยตรวจดูให้หน่อย ดวงตากลมโตช้อนมองอย่างออดอ้อน แทนทัศน์จึงส่งเสียงฮือในลำคอ ก่อนที่ริมฝีปากอยากจะยกยิ้มอย่างพอใจ ไหนลองบอกอาการผมมาสิ ร่างกายของผมรู้สึกร้อนๆวูบๆวาบๆเนี่ยครับคุณหมอ ตรงไหนบ้างล่ะ อย่างตรงนี้ แล้วมือเล็กก็ยื่นออกไปจับมือหนาวางทาบทับตรงแผ่นอกของตัวเอง หลังจากนั้นก็ลากฝ่ามือที่อุณหภูมิขึ้นไม่ต่างจากร่างกายเขา ลงมายังกึ่งกลางที่กำลังเปียกชื้น แล้วก็ตรงนี้ครับคุณหมอ หืม แค่สองที่เหรอ ไม่ใช่ว่ายังมีตรงนี้อีกที่งั้นเหรอ คิ้วเข้มเลื่อนขึ้นเล็กน้อย ก็จะขยับมือเลื่อนไปยังด้านหลังที่เปียกชื้นยิ่งกว่า ว่ายังไง ตรงนี้ใช่จุดที่3หรือเปล่า ไม่ใช่แค่ถามแต่สองนิ้วของแทนทัศน์ยังหักคอขยี้ <laughs> อ่านไม่ได้วะ <laughs> ผ่านทางเนื้อผ้า เบ็ดซะจนจิน <laughs> สถานแทบขาสั่น ร่างกายสั่นระริกมากกว่าช่วงฮีซะอีก ตอนนี้เขาอยากโดนคุณหมอฉีดยาให้จนทนไม่ไหว คุณนี่นะ หมอหนุ่มกัดฟันอย่างสะกดกลั้นอารมณ์ ก่อนจะก้มหน้าลงไปกระซิบที่ข้างหูของคุณพยาบาล อย่าทำหน้าอ้อนมากจะได้ไหม ไม่งั้นผมคงได้จับคุณที่นี่จริงๆแน่ เอาอะไรก็จบไปแล้วสำหรับตอนบทดำนะครับ <laughs> ทำไมมันโหดจังเลย <laughs> ก็เราเพเถื่อนเกิน <laughs> อ่านไม่ได้เลยนะจริง อ่านไปนี่ปิวเลยนะ <laughs> โอ้ยตายตาย นี่แค่บทนำนะเนี่ย <laughs> ตายแล้วคุณสามีจะจุง <laughs> ผมจะทำจบเรื่องไหมเนี่ย โอ้ my god แล้วตอนที่1ก็ NC ด้วยครับทุกคน ตายแล้วตายแล้ว ได้ข้ามแน่นอนอยู่แล้ว ดูทรงแล้ว ตอนที่2ที่3ก็ NC ด้วย โอ้โห ยาวๆกันไปแล้วกันนะครับ หมายถึงให้คนดูไปอ่านเองยาวๆกันไปแล้วกัน <laughs> ยังไงก็ฝากไปติดตามผลงานของคุณนักเขียนสามีจะจุงด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ไปคอมเมนต์ด้วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ
ช่วงสนทนา5คอมเมนต์
ช่วงสนทนา5คอมเมนต์วันนี้ ไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับ จากน้องนรินนรินนะ ถามหน่อยนะคะแอด ไปนั่งในใจคนฟังเหรอคะตอนจบหัวเราะเยาะตลอดอ้ออีกนิดเสียงลุงเฝ้าบ้านคงเป็นเสียงจริงของแอดสินะค่อยสมกับบอกใครๆว่าอายุ80หน่อย ไม่ใช่นะ ผมจำเสียงจริงตัวเองไม่ได้แล้วจริงๆไม่รู้เป็นไงเลยบอกไม่ได้นะ ก็ลองไปเดาๆกันเองแล้วกันเด้อ ไปดูคอมเมนต์ที่2แล้วจากน้องอสูรน้อยร้อยปีนะ เบ้ไปฝึกพากย์เสียงมาได้แน่หลายเสียงแถมเหนื่อยอีกเหนื่อยเหรอเหนื่อยตอนไหนเนี่ย ไม่เหนื่อยเหนื่อยได้ยังไง ไปดูวิธีสาวเลยจากน้องสุมาลีนะ โอ้ยเจ็บใจบางเพราะเสียงเบ้แหละถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามทุกคลิปเลยนะครับ ไปดูคอมเมนต์ที่4กันเลยจากน้องดาวรุ่งนะ มาแล้วจ้าชอบทุกตอนเลย แล้วชอบเรื่องนี้ปะเรื่องนี้ชอบปะลองเม้นบอกหน่อยนะ ตอนหน้าไปอ่านกันเอาเองไว้เลยนะอ่านรอไว้เลยตัดแน่นอนไปดูคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วจากน้องเวซูทอสนะครับ สวัสดีครับเฮียวันนี้ผมมาเตือนภัยทุกคนให้ระวังคนขายลอตเตอรี่ไว้ครับช่วงหลังมาเนี่ยเอาแต่ใบที่ไม่ถูกมาขายผมได้โดนมาหลายงวดแล้วระวังกันด้วยนะครับเออใช่ ช่วงนี้คนขายลอตเตอรี่เอาแต่ใบที่ไม่ถูกมาขายนะ ใช่เลยแจ้งความเลยไปแจ้งความที่สถานีตำรวจเลย ตำรวจบอกผมก็โดนเหมือนกันครับคุณ ทุกคนสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับใครมีคำถามอยากถามอะไรหรืออยากยิงมุกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยววาตานาเบ้จะส่งมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วาตานาเบ้ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะแป๊ว
สวัสดีครับผมวาตานาเบ้ ซักผ้ายัง กินข้าวยัง อาบน้ำยัง จะนอนยัง ดูคลิปยัง กดไลค์ยัง กด sub ยัง กดดิ่งยัง จะกดยัง เออไม่ต้องกด